สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูเฟิ่นหงมี่นะคะ นี่คือเฟิ่นหงมี่ ที่ห่อไว้แล้ว เราห่อช้าค่ะ แล้วโดนฝนด้วย ดูผลลูกใหญ่มากเลยนะคะแต่เน่าอะค่ะ สองลูกนะคะ สองลูกนี่คือห่อช้านะคะ ห่อตอนผลเล็กๆมันโตโตแล้วอะค่ะ โตมากเลย ดูสภาพมาเป็นอย่างนี้ <laughs> นี่คือผลของการห่อช้านะคะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ยังไม่แก่เลยนะคะเนี่ย ผิวใสมาก ผิวผลจริงๆตอนนี้ใสมากเลยนะคะ ขาวใสๆนะคะ เดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะคะ ว่าข้างในมันเป็นยังไง จะกินได้หรือเปล่านะคะเน่าหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เดี๋ยวดูนะคะโอ้เนื้อแน่นมาก ลูกใหญ่มาก น่าเสียดาย โอ้ยหลุดแล้วนะคะ น่าเสียดายมากเลย ไม่รู้ว่าเน่าข้างในหรือเปล่านะคะอ๋อไม่เน่านะ ยังกินได้อยู่นะคะ ดูเนื้อเขาสิคะ ลูกใหญ่มากเลย แต่ดูนี่ นี่คือห่อช้านะคะ ห่อตอนผล ผลเล็กๆอะค่ะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าเหรียญสิบอีกอะค่ะ เนี่ย เฟิ่นหงมี่นะคะอืมเนื้อไม่แก่เลยค่ะ ออกฝาดฝาด